OTOPขายดีSMEขายรวยมาแล้วนะครับ รายการนี้ที่เปิดโอกาสให้กับ SME OTOP นะฮะธุรกิจทุกประเภทเข้ามาเลยครับ
ค่ะ
เข้ามาโฆษณาได้ฟรีนะครับ ทางสยามธุรกิจ Channel ฮะ9โมงเช้าจันทร์ถึงเสาร์นะครับ วันนี้เราอยู่กับคุณยู
ค่ะ
คุณยูเนี่ยเป็นเจ้าของลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับ
ค่ะ
นอกจากทำธุรกิจของตัวเองแล้ว ก็ยังเป็นอุปนายกสมาคม นักธุรกิจ SME รุ่นใหม่ด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดังนั้นวันนี้ก็น่าจะมาอัปเดตเรื่องราวของสมาคมนี้นิดหนึ่งนะครับ
สมาคมใช่ไหมคะ ตอนแรกสมาคมเราเนี่ยค่ะก็เป็นสมาคมที่ค่อนข้างปิดแล้วนะ เพราะว่ารู้สึกว่า500คนเนี่ยมันเริ่มเยอะเกินไป
ฮะ สมาคมคุณเนี่ยมีนักธุรกิจที่เป็น SME รุ่นใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิก 500 ท่านแล้วเหรอฮะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วทีนี้เราก็เลยเหมือนกับว่ามันมีเยอะแล้วไงเราก็เลยแบบเหมือนเราปิดอะเราแบบเพราะเรายังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้มีกิจกรรมอะไรอัปเดตเพิ่ม
อื ม
ครับ
เติม จุดเริ่มต้นของสมาคมของเราคือ การที่เราเนี่ยได้ไปช่วยเหลือโรงเรียนที่ประสบภัยน้ำท่วมที่นครนายกเมื่อ2
ครับ
ปีที่แล้ว ตอนนั้นเราก็ไปเป็นแรลลี่
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจากจุดนั้นเองก็เลยจากการที่ผู้ประกอบการธุรกิจรวมกลุ่มสมาคมกันก็เลยกลายเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันค่ะ
ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นด้วยกันน่าสนใจแล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างเดี๋ยวมาฟังนะฮะตอนนี้ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการ
ใช่
OTOPขายดีSME ขายรวยก่อนนะครับขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร OTOP สายบัวครับ OTOP 5 ดาวความภูมิใจของคนคันนายาวกรุงเทพมหานคร เฮียชุนคาวบอยธนบุรีเรื่องตลาดเราจริงจังและโด่งดังเรื่องคาวบอยมากคนนี้ ไร่กาแฟประชุมพรจากต้นชนถ้วยจากไร่ถึงร้านปลอดภัยจากสารพิษ น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน บิ๊กแบร์ยีนยีนคนไทยทางเลือกใหม่ของคนใส่ยีนครับ มาเลสตาอาหารนกกรงหัวจุกมาเลสตามีดีที่สมุนไพร อิฐบล็อกนาโนบ้านประหยัดพลังงานราคาประหยัดดราก้อนสปิริตเครื่องดื่มที่ขายดีขายเร็วขายรวย เคที่โกผลิตภัณฑ์เพื่อความงามออนไลน์ยอดขายนับล้าน ยูลูกชิ้นปลาเยาวราชน้ำซุปเหนือชั้นลูกชิ้นขั้นเทพ ทวินไมไทยอิงพิธีกร2ภาษา5แพ็คคู่อ่ะเชิญเลยครับเป็นเกียรติอย่างสูงครับวันนี้คนทำงานด้าน SME คนเป็นเจ้าของธุรกิจ SME ต้องทำความรู้จักกับสมาคมนี้นะฮะย้ำชื่อสมาคมคือสมาคมนักธุรกิจ SME รุ่นใหม่ครับเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็ปัจจุบันมี มีการดำเนินการด้านใดบ้างที่เป็นประโยชน์กับชาว SME เชิญเลยฮะ
เกิดขึ้นก็ด้วยความที่เราเนี่ยอยากไปช่วยเหลือน้ำท่วมตอนแรกเนี่ยเราก็ไปเป็นหมู่คณะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วพวกเราเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนกับเรียนอะไรมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเลยเงี้ยค่ะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ทุกคนก็เลยเป็นเพื่อนกันนะคะ
ครับ
จากนั้นก็เอ๊ะเราไปช่วยเหลือเด็กดีไหม
อืม
ตอนแรกก็คิดว่าจะไปปาร์ตี้ดึงๆที่นครนายกกันเฉยๆ
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่ระหว่างทางเนี่ยเราควรจะมีแรลลี่นะมีกิจกรรมสร้างสรรค์ภูมิปัญญาเรากันบ้างใช่ไหมคะแล้วก็ไหนๆก็จะสร้างสรรค์ละ
ครับ ฮะ
อืม
เห็นว่าเด็กนครนายกน่าสงสารมาก
อา
คือแบบว่าเฮ้ยแบบทำไมถึงไม่มีคอมพิวเตอร์ในโรงเรียนเลยท่านหนำซ้ำ
ครับ
อืม
ยังไม่พออาจารย์ก็ยังไม่พออีกใช่ป่ะไหนๆเราไปไหนๆแล้วเราทำตัวเป็นคนดีกันซะบ้างในกลุ่มนะคะในกลุ่มเพื่อนเราก็เลยไป
อืม ครับ
CSR ที่โรงเรียนนั้นหลังจากนั้นรู้สึกติดใจในกิจกรรม
ครับ อือฮึ
ก็เลยไลน์กันเป็นกลุ่มทำไปทำมาใช่ป่ะคะ
ครับ
เออเราไปร่วมมือกับทางสสวนะคะ
ครับ
ค่ะ
พอดีได้ท่านรองชาวันสวัสดิ์ชูโตกับ เจแอนนะคะที่เป็นรักษาการอยู่อีกคนนึงอะนะคะค่ะก็คือเขาก็เลยแบบ
ครับ ครับ
เฮ้ยยูเรามาลองมาทำเป็นสมาคมเป็นกลุ่มก้อนกันดีไหมใช่ไหมแล้วนายก
อืมครับ
อืม
สมาคมยูค่อนข้างเป็นคนเก่งเออเนาะมันคนมันเริ่มเยอะแล้ว
ค่ะ
เราทำกิจกรรม
สมาคมนี้นายกใครฮะ
นายกชื่อ พี่บัวนะคะนายเอราวัณทัพพีค่ะ
ครับ เขาเป็นใครฮะ
เขาก็เป็นเจ้าของร้านรองเท้านะคะ import มา คือคนปกติเนี่ยทำรองเท้าเนี่ยจะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องความสะดวกสบายของผู้หญิงอะนะคะเวลา
อ๋
ค่ะ
สูง แต่เนี่ยคือเหมือนกับเขาทำ
อ
อืม
รองเท้าเพื่อรักษาสุขภาพเท้าของผู้หญิงโดยเฉพาะเลยอะค่ะ
ค่ะ
อ้อครับ
แล้วเขาก็เป็นคนที่ friendly มากรู้จักคนแบบ around the world แม้กระทั่งไปที่
โอ้โฮ
<chuckles>
ประเทศลาวยังมีลิมูซีนมารับเราได้
โอ้โฮ
คือเขาแบบว่าเป็นคนเก่งมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยเริ่มทำกิจกรรมมาเรื่อยๆจนกระทั่งตัดสินใจเริ่มทำสมาคม
ครับ ครับ
จากนั้นก็เลยเออไหนๆจะทำสมาคมแล้วได้รับการสนับสนุนทางสสวแล้วก็เริ่มไปออกงานแฟร์ต่างๆที่ต่าง
ค่ะ
ครับครับ
ประเทศเริ่มจากประเทศญี่ปุ่นก่อน
อืม
ไปประเทศแรกก็ไฮโซเลยนะไปประเทศญี่ปุ่นไปกันเป็นหมู่คณะใหญ่พอสมควรเลยนะคะแล้วก็เริ่มเอาของเนี่ยก็คือเริ่มมีการประชุมนะคะประชุมกันแล้วก็มีการสัมมนาจากทางท่านทูตเอกอัครราชทูตของญี่ปุ่น
ครับ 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 ครับ
มาบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งญี่ปุ่นเนี่ยต้องการอะไร
ค่ะ
ครับ
จากเมืองไทยนะคะแล้วก็
อื ม
อย่างพวกเราเนี่ยกลุ่มก้อนพวกเราเนี่ยจะทำอะไรให้ญี่ปุ่นในห้างญี่ปุ่นได้บ้าง
ครับ
ค่ะ
จากนั้นเราก็เลยเริ่มส่งของออกไปที่ประเทศญี่ปุ่นกันนะคะแล้วก็จากนั้นก็เริ่มเป็นเกาหลี
อืม ครับ
นะคะเกาหลีเอ๊ะ เราก็จะมีเพื่อนที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางทำไมเราถึงไม่ไปดูล่ะ
ครับ
อืม
ไม่ไปดูงานตรงนั้นทำไมเขาทำยังไงทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จอย่างอีตูดี้หรืออะไรก็ตามแต่อย่างเงี้ยค่ะทำไมแบรนด์คนไทยถึงยังไม่ฮิตติดตลาดใช่ไหมคะ
อืม ครับ ครับ อืมครับ
ค่ะ
เราก็เลยได้แลกเปลี่ยนความรู้นะคะระหว่างผู้ประกอบการกับผู้ประกอบการ
ครับ
นะคะหลังจากนั้น ก็ไปออสเตรเลียอีกประมาณ 3-4 รอบนะคะ
ครับ
ค่ะ
ออสเตรเลียเนี่ยก็เริ่มไปขายเลย
อืม
คราวนี้ไปขายปรากฏว่าได้ยอดขายถล่มทลาย
นะ
อ
โอ้โห
นะคะใครๆก็ติดืใจสินค้าไทย
ม
คุณยูครับ
ค่ะ
โอกาสหน้ามาใหม่นะครับ เรื่องราวของสมาคมนักธุรกิจ SME รุ่นใหม่แห่งประเทศไทยเป็นอะไรที่ work มากแล้วก็ควรค่าแก่การรับรู้เป็นอย่างยิ่งนะครับหาสมาคมนี้ไม่ยากหรอกครับเข้า
ค่ะ
Google พิมพ์ชื่อสมาคมเลยวันนี้ขอบคุณคุณเกยูนกิตติธเนศวรครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
OTOP ขายดี
ะ
SME ขายรวยมีเวลาน้อยครับแต่ว่าแน่นด้วยเนื้อหาสาระจริงๆครับ
ค่ะ